พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นคำสรรเสริญพระเจ้าถึงความชอบธรรมที่ไม่มีวันล้มเหลวของพระองค์ซึ่งเป็นบทเพลงที่มีถ้อยคำอันประกอบด้วยปัญญาคำสอนแห่งสติปัญญาอยู่ในบทนี้หลายต่อหลายอย่างทีเดียวในบทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี้มันเป็นฝาแฝดกับบทที่หนึ่งหนึ่งสองก็คือว่ามันคล้ายๆกันในรูปแบบน่าจะคนเขียนน่าจะเป็นคนเดียวกันการเขียนในทั้งสองบทนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่กลับมาจากการเป็นเชลยในบาบิโลนนะครับในสดุดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งและหนึ่งหนึ่งสองบทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี้เริ่มต้นหมวดของการสรรเสริญพระเจ้าคือว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ยในสดุดีบทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยจะเต็มไปด้วยการยกย่องสรรเสริญพระเจ้ายกย่องสรรเสริญพระเจ้า ในหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามเนี่ยเป็นซีรีส์ของการสรรเสริญพระเจ้าเลยก็ว่าได้ ในสดุดีบทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งและหนึ่งหนึ่งสอง ในภาษาฮิบรูเขียนได้พิเศษมากเขาเรียกว่าอักษรกลเป็นการเขียนบทกวีที่คำพยัญชนะตัวแรกของแต่ละประโยคเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยอักษรเดียวกันเรียงตามลำดับอย่างเช่นในประโยคเนี่ยมีขึ้นต้นด้วยกอไก่ก็จะเป็นกอไก่กอไก่กอไก่ขึ้นต้นต่อมาขอไข่ก็ขอไข่ขอไข่ไข่ก็คือประโยคแรกของแต่ละอันเนี่ยจะเรียงตามอักษร A B C D ของภาษาฮิบรูนะครับ A B C มันจะเป็นอาเลฟเบตกิมอลดาเลตอันนี้ไปเรื่อยๆ A B C D ภาษาฮิบรู ไอ้แบบนี้เรียกว่าอักษรกลซึ่งปรากฏเด่นชัดในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าถ้าไปดูหนึ่งร้อยสิบเก้านะจะมีตัวเลขเขียนว่าอาเลฟนะฮะหรือว่ากอไก่ขอไข่ขอขวดเนี่ยเป็นเป็นแยกเป็นก้อนๆก้อนๆก็คือว่าในแต่ละตอนของเขาเนี่ยทั้งหมดในในช่วงนั้นเนี่ยทั้งแปดข้อเนี่ยเป็นอักษรเดียวกันหมดเลยขึ้นต้นด้วยกอไก่หมดเลยต่อมาต่อมาขึ้นต้นด้วยขอไข่หมดเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นเรียกว่าอักษรกล ซึ่งปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่เก้าสดุดีบทที่สิบ บทที่ยี่สิบห้า สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด แล้วก็หนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็อื่นๆอีกหลายต่อหลายอันอย่างเช่นในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่นะฮะ ก็จะเริ่มต้นสรรเสริญพระเจ้าหลังจากนั้นก็บอกว่าข้าพเจ้าจะยกย่องพระเจ้าด้วยสุดใจไอ้ประโยคเนี่ยขึ้นต้นด้วยกอไก่ของเขาหรือว่าตัว A ของเขานะอาเลฟแล้วก็ในกลุ่มคนที่เที่ยงธรรมในชุมนุมชนอันนี้ขึ้นต้นประโยคเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วก็พอข้อสองก็บอกว่าบรรดาพระราชกิจของพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่อันนี้ขึ้นด้วยตัว C นะเป็นกิมอลก็เป็นเป็นภาษาฮิบรูนะ A B C D อะไรเขาเนี่ยอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าเป็นที่ค้นคว้าของทุกคนที่พอใจในสิ่งนั้นก็เป็น D A B C D ไล่ไปเรื่อยๆในหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองเป็นรูปแบบโครงสร้างแบบนี้แบบเดียวกันเลยเจ๋งมากคือว่าไม่เพียงแค่แต่งได้ลึกซึ้งเท่านั้นแต่ว่ายังเท่ๆอีกด้วยก็แบบนี้ถ้าเจอเราเรียกว่าอักษรกลนะครับแล้วก็ถ้าไปเจอในพระคัมภีร์ตอนใดที่มันมีตัวอักษรเขียนอยู่ประจำเป็นกลุ่มๆก็หมายถึงว่าเนี่ยเขาใช้อักษรกล แต่ในด้านเทคนิคภาษาไทยเราก็ไม่เป็นไร <laughs> เราอ่านรู้เรื่องก็พอไม่เกี่ยวกลหรือไม่กลนะกลหรือไม่กลแล้วก็เป็นตามภาษาของเราไปแล้วกันสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหนึ่งข้อที่หนึ่งสรรเสริญพระยาเวห์ข้าพเจ้ายกย่องพระยาเวห์ด้วยสุดใจในกลุ่มคนเที่ยงธรรมในชุมนุมชนกลุ่มคนเที่ยงธรรมหมายถึงกลุ่มประชากรของพระเจ้าข้าพเจ้ายกย่องพระเจ้าในท่ามกลางประชากรของพระเจ้าในชุมนุมชนนี้หมายถึงว่าเป็นกลุ่มชนที่มารวมกันในการนมัสการพระเจ้าซึ่งน่าจะหมายถึงในบริเวณพระวิหารข้อที่หนึ่งว่าข้าพเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในพระวิหารหรือว่าในกลุ่มขณะที่คนรวมกัน ถ้าในชั้นของเราก็ข้าพเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในชั้นเรียนพระธรรมสดุดีด้วยกันบรรดาพระราชกิจของพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่เป็นที่ค้นคว้าของทุกคนที่พอใจในสิ่งเหล่านี้จากนี้ไปในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเขากำลังพูดถึงสิ่งที่พระลักษณะของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ทรงทำว่าพระเจ้าของเราเป็นเช่นไรคนที่อยากจะรู้ว่าพระเจ้าของท่านเป็นอย่างไรดูในสดุดีหนึ่งหนึ่งนี้ได้มีหลายอย่างที่พูดถึงพระเจ้าของท่านบอกว่าพระราชกิจของพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งเขาสรรเสริญพระเจ้าว่าพระเจ้าของพวกเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ เป็นพระเจ้าผู้ทำพระราชกิจใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งในจำนวนจำนวนดวงดาวที่พระเจ้าสร้างโอ้โหเป็นล้านล้านล้านนับกันไม่ไหวจำนวนเม็ดทรายที่พระองค์ทรงสร้างจำนวนสัตว์จำนวนแมลงจำนวนโอ้โหทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างมากมายยิ่งใหญ่เหลือเกินถ้าจะนับสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างคงจะนับไม่หมดไม่ไหวนอกจากนี้สิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเนี่ยยังใหญ่ยิ่งในความดีคือว่าโอ้โหช่างแสนดีช่างแสนประเสริฐช่างแสนงดงามช่างลงตัวช่าง ดีเลิศ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าของเราทำแล้วก็ใหญ่ยิ่งในสติปัญญาก็คือว่าสิ่งที่พระเจ้าของเราทำเนี่ยจะเต็มไปด้วยสติปัญญาล้ำเลิศไปเด็ดดอกไม้ขึ้นมาดอกหนึ่งก็ อัศจรรย์นอกจากสวยงามแล้วยังเต็มไปด้วยสติปัญญาซึ่งมาจากพระเจ้าเอ๊ะมันมันผสมเกสรกันได้ยังไงมันเป็นอะไรยังไงมาดูในร่างกายของมนุษย์ดูในแมลงดูในสิ่งต่างๆดูบนท้องฟ้าดูสิ่งสารพัดดูไปโอ้โหจะเห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าของเราทำนั้นช่างใหญ่ยิ่งมากมายดีเลิศงดงามและเต็มไปด้วยสติปัญญาในตอนนี้บอกว่าเป็นที่ค้นคว้าของทุกคนที่พอใจในสิ่งเหล่านี้คือใครก็ตามที่ปรารถนาจะรู้ว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่เพียงไรทรงสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมายเยอะแยะงดงามเต็มไปด้วยสติปัญญามากเพียงไรใครก็ตามที่อยากจะรู้นะยิ่งเขาค้นคว้ายิ่งค้นคว้าเรื่อยๆเขายิ่งรู้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุดพระองค์ทรงสร้างยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จนสุดขอบเอกภพซึ่งถ้าใครไปดูในอินเทอร์เน็ตจะรู้ว่าเอกภพเนี่ยหรือ universe เนี่ยใหญ่โตมโหฬารขนาดจนจน โลกของเรานี้เล็กจนไม่รู้จะเป็นเล็กยังไงแล้วนะ ขณะเดียวกันพระองค์ทรงสร้างสิ่งที่เล็กมากเล็กมากคือในร่างกายของเราในสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมีองค์ประกอบเล็กๆใช่ไหมเป็นเป็นธาตุต่างๆ แล้วก็ในองค์ประกอบเล็กๆนั้นก็เป็นโมเลกุลเล็กๆไปพอโมเลกุลเล็กก็จะมีอะตอมในนั้นอีกไออะตอมก็จะมีอิเล็กตรอนโปรตอนเล็กเลยมันจะเล็กยังไงเล็ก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  ทั้งในสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สิ่งที่ เล็กเล็กเล็กเต็มไปด้วย พระราชกิจของพระเจ้าที่มีสติปัญญาดีเลิศงดงามและนั่นคือพระเจ้าของเราผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหนึ่งสรรเสริญพระเจ้า พระราชกิจของพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งจริงๆและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราสรรเสริญพระเจ้าเขาพูดต่อไปบอกว่าสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระราชกิจของพระองค์นั้นสูงส่งและยิ่งใหญ่อันนี้แปลอาจจะไม่ค่อย ลงตัวเท่าไหร่นะสูงส่งและยิ่งใหญ่น่าจะแปลว่าพระราชกิจของพระองค์นั้นสูงส่งและก็ได้รับเกียรติคือทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ยสมควรแห่งการสรรเสริญสมควรถวายเกียรติแด่พระเจ้าสมควรจะเรียกว่าใช่แล้วพระเจ้าผู้นี้สมควรได้รับเกียรติจริงๆ ในบรรดาสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงกระทำเป็นสิ่งที่นำความยกย่องสรรเสริญและการตบมือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าโอ้โหสุดยอด ผู้สร้างสิ่งนี้สมควรได้รับเกียรติจริงๆใครควรได้รับเกียรติคือผู้สร้างสิ่งนี้นี่แหละเนี่ยคือพระราชกิจของพระองค์เป็นเช่นนั้นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำในการทรงสร้างในการจัดเตรียมหรือว่าในการช่วยกู้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่สมควรได้รับเกียรติล้วนแต่เป็นสิ่งที่พระองค์สมควรได้รับพระเกียรติอย่างยิ่งเมื่อมองดูพระองค์ผู้นี้เป็นพระเจ้าของเราและสิ่งที่พระองค์ทรงทำเป็นเช่นนั้น สิ่งที่พระองค์ทรงทำยิ่งใหญ่งดงามสวยงามดีงามและสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้นเนี่ยสมควรได้รับคำสรรเสริญอย่างยิ่ง ลองมองย้อนในชีวิตของเราสิจริงๆไหมพระเจ้าของคุณทำอะไรในชีวิตของคุณเนี่ย สมควรได้รับการตบมือให้ไหมสมควรได้รับการยกย่องชูมือให้แด่พระองค์ไหมสมควรที่จะได้รับการเทิดทูนไหมโอ้โหใช่พระองค์ทรงเปลี่ยนคนที่สิ้นหวังอย่างฉันให้กลับมีหวังอีกครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเปลี่ยนครอบครัวที่กำลังจะเละเทะกำลังบ้านแตกสลายขาดอย่างฉันให้กลับเป็นอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเปิดประตูในหนทางที่ไม่มีให้มันมีทางออกจนถึงวันนี้ได้พระองค์ทรงเลี้ยงดูพระองค์จัดเตรียมในสิ่งที่จำเป็นมันรอดมาได้ยังไงถึงวันนี้ไม่น่าจะรอดได้แต่มันยังรอดมาได้เห็นการจัดเตรียมพระองค์สมควรได้รับการสรรเสริญจริงๆผู้เขียนพระธรรมสดุดีบรรยายสิ่งนี้ว่า พระราชกิจของพระองค์นั้นสมควรได้รับเกียรติสูงส่งแล้วก็สมควรรับการยกย่องเทิดทูนจริงๆพอเตรียมพระธรรมสดุดีบทนี้เนี่ยยิ่งเตรียมไปยิ้มไปฮะดีใจนี่พระเจ้าของฉันพระเจ้าของฉันเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พูดเนี่ยเนี่ยพระเจ้าของฉันโอ้โห แล้วก็พระองค์ไม่ใช่ทำอย่างนั้นในในสากลพิภพเท่านั้นพระองค์ทำในชีวิตของฉันด้วย พระองค์สมควรได้รับเกียรติสรรเสริญพระเจ้า สดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้าภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์สิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงกระทำนั้นสำแดงพระลักษณะของพระองค์ว่าพระองค์แสนดีสักเพียงไรเช่นเดียวกันสิ่งที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของเราสำแดงว่าพระองค์แสนดีสักเพียงไรในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหนึ่งข้อที่สามตอนท้ายบอกว่าความชอบธรรมของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งบอกว่าขอให้ข้าพระองค์พ้นภัยโดยความชอบธรรมของพระองค์ผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทนี้บอกว่าสรรเสริญพระเจ้าเพราะความชอบธรรมของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจแล้วก็โดยความชอบธรรมนั้นสดุดีสามสิบเอ็ดข้อหนึ่งว่าโดยความชอบธรรมนั้นข้าพระองค์ลี้ภัยโดยความชอบธรรมนั้นข้าพระองค์ปลอดภัยข้าพระองค์ได้รับการช่วยให้พ้นภัยความชอบธรรมของพระเจ้ารวมถึงการตัดสินต่างๆของพระเจ้านั้นถูกต้องและยุติธรรมพระองค์ทำสมควรแล้วชอบธรรมแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับใครก็ตามในโลกนี้รวมทั้งเราด้วย ความชอบธรรมของพระองค์ดำรงเป็นนิจพระองค์ยังทรงทำอย่างถูกต้องยุติธรรมไม่มีมนุษย์หน้าไหนเลยสามารถพูดได้ว่าพระเจ้าทำอย่างนี้ไม่ยุติธรรมคิดดูดีๆคิดดูดีๆ คือถ้าเราไปดูชีวิตของเขาเราอาจจะบอกว่าไม่ยุติธรรมแต่ถ้าไปดูเบื้องหลังของเขาไปดูอะไรต่างๆของเขาเนี่ย จะไม่มีมนุษย์หน้าไหนบอกได้เลยว่าไม่ยุติธรรมใช่ พระองค์ชอบธรรมพระองค์ทำอย่างนั้นถูกต้องแล้วในข้อที่สี่บอกว่าพระองค์ทรงให้การอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์เป็นที่ระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำจะถูกกล่าวขวัญถึงไปยังคนรุ่นต่อไปต่อไปต่อไปสดุดีเจ็ดสิบแปดข้อที่สี่บอกว่าเขาจะบอกแก่คนรุ่นหลังถึงพระราชกิจอันน่าสรรเสริญของพระเจ้าและฤทธานุภาพและการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์เพื่อคนรุ่นหลังที่เกิดมาจะทราบเรื่องและก็จะบอกกับลูกหลานต่อไปอีกเพื่อเขาจะตั้งความหวังในพระเจ้าเขาจะไม่ลืมพระราชกิจของพระองค์ แต่ระลึกถึงพระบัญญัติของพระองค์สิ่งที่พระเจ้าทำจะถูกบอกต่อไปรุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่า ทำนองเดียวกันเราทั้งหลายที่มาเชื่อในพระเจ้าวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเมื่อ สองพัน ปีก่อนถูกบอกต่อมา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 จนมาถึงเราใช่ไหมเราก็เชื่อแล้วก็รับเอาสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเนี่ยจะคงอยู่ดำรงอยู่และจะถูกเล่าขานถูกพูดต่อไปการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำนั้นจะเป็นที่ระลึกถึงจะเป็นการถูกระลึกถึงอยู่เสมอเรื่อยไปข้อที่สี่ตอนท้ายบอกว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเราเนี่ยพระองค์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณาอันนี้คือพระเจ้าของเรายิ่งอ่านยิ่งรู้ว่าโอ้พระเจ้าของเราเนี่ยดูโปรไฟล์แล้ว น่าติดตามมากขนาดไหนฮะ ช่างแสนดีเหลือเกินพระองค์ทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณาสดุดีแปดสิบหกข้อที่ห้าบอกว่า ข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์ประเสริฐและทรงให้อภัยอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อทุกคนที่ร้องทูลต่อพระองค์พระองค์ทรงพระคุณและกรุณาแก่ใครไม่ใช่แก่ทุกคนที่มีนิสัยดีไม่ใช่แก่คนทุกคนที่อ่านพระคัมภีร์เยอะแก่ทุกคนที่อธิษฐานเก่งๆแต่ว่าพระองค์ทรงมีพระกรุณาแก่ทุกคนที่ร้องทูลต่อพระองค์แสดงว่าคนนั้นไม่ว่าจะชั่วขนาดไหนนิสัยไม่ดีขนาดไหนอ่อนแอไม่เอาไหนขนาดไหนล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนก็ตามหากเขาร้องทูลต่อพระเจ้าของของเราของเราพระเจ้าของเราพระองค์ทรงมีพระคุณและพระกรุณาต่อเขาสดุดี แปดสิบหกข้อที่ห้าพระองค์ทรงอุดมด้วยการให้อภัยอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อทุกคนที่ร้องทูลต่อพระองค์เหมือนในสดุดีหนึ่งร้อยสามที่เคยเรียนไปใช่ไหมครับพระองค์ทรงพระกรุณาทรงกริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง ผมเลยชอบในพระธรรมมีคาบทที่เจ็ดข้อที่สิบแปดบอกว่า ใครเล่าจะเป็นพระเจ้าเหมือนพระองค์ผู้ทรงให้อภัย และทรงมองข้ามการทรยศของคนที่เหลืออยู่ อันเป็นมรดกของพระองค์พระองค์มิได้ทรงพิโรธเป็นนิจเพราะพระองค์ทรงพอพระทัยในความรักมั่นคง ในมีคาบทที่เจ็ดข้อสิบแปดใครจะเหมือนกับพระเจ้าของเราผู้ทรงให้อภัยผู้มองข้ามการทรยศ แล้วก็พระองค์ทรงไม่โกรธเป็นนิจเพราะอะไรเพราะว่าพระองค์ชอบมีความรักมั่นคง อันนี้คือพระเจ้าของเราสรรเสริญพระเจ้าดังนั้นผู้เขียนพระธรรมสดุดีจึงบอกว่าสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงมีพระคุณและ ทรงพระกรุณา ข้อที่ห้าบอกว่าพระองค์ประทานอาหารแก่ผู้ที่ยำเกรงพระองค์พระองค์ประทานอาหารแก่ผู้ที่ยำเกรงพระองค์สดุดีสามสิบสี่ข้อที่เก้าบอกว่าบรรดาวิสุทธิชนของพระเจ้าจงยำเกรงพระเจ้าเพราะว่าผู้ที่ยำเกรงพระองค์จะไม่ขาดแคลนพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าเลี้ยงดูเขาสดุดีสามสิบสี่ข้อที่สิบซึ่งผมชอบมากเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย ดังนั้นสิ่งนี้เป็นจริงในชีวิตของเราด้วยหรือเปล่า พระเจ้าของเราเมื่อเราติดตามพระองค์เราแสวงหาพระองค์เราได้รับการเลี้ยงดูการดูแลจากพระเจ้าไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย เราอาจจะไม่รวยเหมือนบางคนแต่เราไม่เคยขาดสิ่งดีใดๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งซึ่งบางอย่างคนไม่มีความสุขแท้ ความชื่นชมยินดีเสียงหัวเราะในครอบครัวความชื่นบานในชีวิต แม้เรา ไม่มีเหมือนบางบางคนแต่เราไม่เคยขาดสิ่งดีใดๆเลยสำหรับคนเหล่านั้นที่ยำเกรงพระเจ้าผู้ที่แสวงหาพระองค์พระองค์ประทานอาหารและสิ่งดีให้แก่เขาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ โอ้โหมาดูโปรไฟล์ของพระเจ้าผู้นี้เนี่ยยังมีพระไหนที่น่าติดตามมากกว่าพระองค์อีกเล่าใช่ไหมเป็นพระเจ้าผู้ที่เราสมควรที่จะติดตามและสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าผู้นี้เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าของเราเราเป็นประชากรของพระองค์ ข้อที่ห้าตอนท้ายบอกว่าพระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจ นอกจากอธิบายมาทั้งหมดแล้วว่าพระเจ้าเนี่ยดีเลิศประเสริฐสักเพียงไรยังมีข้อนี้ด้วยบอกว่าพระองค์ จดจำสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ ไม่ใช่สิบปีร้อยปีแต่ว่าสืบไปเป็นนิจสดุดีแปดสิบเก้าข้อที่สามสิบสามพระองค์จะไม่ถอนความรักมั่นคงของพระองค์ไปจากเขาและพระองค์จะไม่ทรยศต่อความสัตย์ซื่อพระองค์ตรัสว่าเราจะไม่ถอนความรักมั่นคงของเราไปจากเขาเราจะไม่ทรยศต่อความซื่อสัตย์ของเราเราจะไม่ละเมิดพันธสัญญาของเราหรือพลิกแพลงถ้อยคำที่เราที่ออกจากปากริมฝีปากของเราแล้ว เราปฏิญาณโดยความบริสุทธิ์ครั้งเดียวเป็นพอเราจะไม่มุสาเท่มากเลยนะครับสดุดีแปดสิบเก้าข้อที่สามสิบสามถึงสามสิบห้าเนี่ยบอกว่า พระเจ้าปฏิญาณครั้งเดียวอยู่เป็นนิจเลยพระเจ้าโกหกไม่ได้พระองค์ไม่โกหกและพระองค์จะไม่ทรยศต่อสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญานั้น โอ้โหพอรู้แบบนี้นะนี่โปรไฟล์พระเจ้าของเราเป็นแบบนี้นะแล้วเรามาดูในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์มีพันธสัญญาที่พระเจ้าสัญญากับ ประชากรของพระองค์ไม่ทราบท่ามกลางเรามีใครเป็นประชากรของพระเจ้าบ้างไหมครับ รู้สึกโอ้โอ้คุณบอยเป็นยินดีด้วยพันธสัญญาทั้งหมดนี้พระเจ้าผู้มุสาไม่ได้มุสาไม่เป็นเนี่ยผู้ปฏิญาณครั้งเดียวแล้วดำรงเป็นนิจมีสำหรับคุณบอยดังนั้นมรดกนี้อย่าลืมไปหานะครับไปค้นไปหาโอ้โหมีเยอะแล้วก็รับเอาด้วยความเชื่อเราจะไม่ทรยศต่อความซื่อสัตย์ของเรา เราจะไม่ละเมิดสิ่งที่เราสัญญาไว้ เราจะไม่พลิกสิ่งที่ริมฝีปากของเราพูดไว้เราปฏิญาณครั้งเดียวเป็นพอโอ้โหแล้ว เหล่านี้จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆโอ้โหมีเยอะแยะเต็มหมดเลยนะเอาเลยครับยึดเลยคนเหล่านั้นที่เป็นประชากรของพระเจ้าเชิญเปิดหยิบช้อปปิ้งกันได้ตามสบายแล้วก็ยึดเอา และพระองค์ปฏิญาณครั้งเดียวเป็นพอมันจะเกิดขึ้นเป็นจริง และพระองค์บอกกับเราแล้วในพระคำของพระเจ้า สดุดีบทที่หนึ่งร้อยหกข้อที่สี่สิบห้าบอกว่า เพื่อเห็นแก่ท่านพระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์ และกลับพระกรุณาตามความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์สดุดีหนึ่งร้อยหกเนี่ยข้อก่อนหน้านี้บอกว่าโอ้โหพวกคนอิสราเอลก็ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าใช่ไหมแต่ว่าเมื่อเขาทำสิ่งชั่วร้ายพระคัมภีร์บอกสดุดีหนึ่งร้อยหกข้อที่สี่สิบห้าแต่พระองค์ระลึกได้ว่าเออ ระลึกถึงพระสัญญาของพระองค์เออ เราสัญญาแล้ว ถ้าเขากลับใจเราจะให้อภัย ถ้าเขากลับมาหาเราเราจะช่วยกู้ถ้าเขากลับมาแล้วเขาจะพบกับความรักมั่นคงเราสัญญาแล้วไม้อ้อช้ำแล้วเราจะไม่หักเราจะให้กำลังให้เขาสามารถมีชัยชนะขึ้นมาได้ พระองค์จึงทรงพระกรุณาและประทานความรักมั่นคงอนุดมให้แก่เขาอันนี้คือพระเจ้าของเราพระเจ้าผู้ปฏิญาณแล้วรักษาคำปฏิญาณสดุดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อที่หกพูดต่อไปว่าพระเจ้าของเราเนี่ยนอกจากโปรไฟล์ที่พูดมาข้างบนแล้วยังมีอีกพระองค์ได้สำแดงฤทธานุภาพแห่งพระราชกิจของพระองค์แก่ประชากรของพระองค์โดยประทานมรดกบรรดาประชาชาติแก่พวกเขาหมายถึงว่าพระเจ้าได้สัญญาว่าจะยกดินแดนพระสัญญาให้กับคนอิสราเอลคือดินแดนคานาอันแล้วพระองค์ก็ยกให้จริงๆ จริงๆเป็นดินแดนของคน คานาอันแล้วพระองค์ทรงขับไล่คนเหล่านั้นออกไปด้วยพระหัตถ์ของพระองค์แล้วก็พระองค์ก็ประทานดินแดนนั้นเนี่ยให้กับคนที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ตามที่พระองค์ทรงสัญญาสดุดีหนึ่งร้อยห้าข้อที่สี่สิบสี่พระองค์ประทานแผ่นดินของบรรดาประชาชาติแก่เขาและพวกเขาได้ผลแห่งแรงงานของชาวประเทศทั้งหลายเป็นกรรมสิทธิ์ตามที่พระองค์ทรงสัญญา ในตอนนี้บอกว่าเห็นไหมล่ะเมื่อพระเจ้าสัญญาพระองค์ทรงรักษาสัญญาเสมอผลงานแห่งฝีพระหัตถ์ของพระองค์คือความซื่อสัตย์และความยุติธรรม โปรไฟล์ของพระเจ้าเราของเรายังไม่หมดข้อที่เจ็ดบอกว่ารู้ไหมรู้ไหม สิ่งที่พระหัตถ์ของพระเจ้าทำเนี่ยมันจะมีสองสิ่งนี้ ซื่อสัตย์และยุติธรรม สดุดีแปดสิบเก้าข้อที่สิบสี่บอกว่าความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นรากฐานแห่งบัลลังก์ของพระองค์สดุดีแปดสิบเก้าข้อที่สิบสี่บอกว่าถ้าดูรากฐานบัลลังก์ของพระเจ้าที่พระเจ้าครอบครองเนี่ยจะมีสิ่งนี้มีความชอบธรรมและมีความยุติธรรมพระเจ้าของเรายุติธรรม ยังไม่พอ สดุดีแปดสิบเก้าข้อที่สิบสี่บอกว่าความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์เดินนำหน้าพระองค์ดังนั้นสำหรับพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมีแน่ๆไม่ว่าพระองค์ทำอะไรก็ตามมีแน่ๆคือมีความซื่อสัตย์และมีความยุติธรรมในนั้นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นกับท่านพระองค์ทำอย่างยุติธรรม และพระองค์ทำอย่างสัตย์ซื่อในคำสัญญาที่พระองค์สัญญาไว้กับท่าน บางอย่างจำเป็นต้องเกิดขึ้นกับท่านแต่ทั้งหมดยังอยู่ในแผนการของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อในบรรดาพระสัญญาของพระองค์ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสองข้อที่สี่ตอนกลางๆบอกว่า ทางทั้งสิ้นของพระเจ้าก็ยุติธรรม พระเจ้าทรงเที่ยงธรรมปราศจากความอธรรมพระองค์ทรงยุติธรรมและก็ทรงเที่ยงธรรม ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำนั้นชอบธรรมแล้วยุติธรรมแล้วและเหมาะสมแล้ว วันนี้อาจจะมีบางคนบอกว่าทำไมถึงต้องเป็นเราทำไมเหตุการณ์แบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันมันไม่ยุติธรรมเลยพระธรรมสดุดีบอกชัดเจนสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นยุติธรรมแล้ว และเป็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าตามที่พระองค์ทรงสัญญาวันนี้ท่านท่านอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าอีกสักพักในอนาคตท่านจะเข้าใจใช่พระเจ้าของฉันทรงสัตย์ซื่อและยุติธรรมแล้วที่เกิดอย่างนี้ขึ้นกับฉันข้อที่เจ็ดตอนท้ายบอกว่าข้อบังคับทั้งสิ้นของพระองค์ก็ไว้ใจได้หมายถึงว่าสิ่งที่พระองค์บอกให้ทำเนี่ยกฎเกณฑ์เนี่ยคำสั่งของพระองค์เนี่ยไว้ใจได้หมดเลย สดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่เจ็ดบอกว่าธรรมบัญญัติของพระยาเวห์นั้นดีพร้อมและฟื้นฟูชีวิตโอวาทของพระยาเวห์นั้นแน่นอนทำให้คนรู้น้อยมีปัญญากฎเกณฑ์ของพระเจ้าเนี่ยถ้าทำตามแล้วจะฟื้นฟูชีวิต ทำแล้วมันจะเป็นการตัดสินใจเป็นการเลือกได้อย่างดียอดเยี่ยมดีเลิศและแน่นอนมั่นคงถูกต้องสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบอกว่าสาระสำคัญแห่งพระวจนะของพระเจ้าคือความจริงและกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ทุกข้อดำรงอยู่เป็นนิจโปรไฟล์ของพระเจ้าของเราในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหนึ่งข้อที่เจ็ดข้อบังคับข้อตกลงกฎหมายอะไรทุกอย่างของพระองค์เชื่อใจได้ไว้ใจได้หมดเลยสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบอกว่าที่พระองค์บอกเนี่ยมันจริงตลอดกฎหมายของพระองค์ถูกทุกข้อเป๊ะทุกข้อเป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้โหเมื่อเรารู้ความจริงนี้แล้ว หากเราจะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องไม่รู้จะเลือกซ้ายขวาหน้าหลังอันไหนดีเลือกทำตามกฎหมายของพระองค์เราเลือกได้อย่างถูกต้องแน่นอน แม้คนในโลกนี้บอกอุ้ย จะบ้าเหรออย่างนี้ไม่ไม่ถูกต้องนะทำอย่างนี้เนี่ยแต่ถ้าพระคำของพระเจ้าบอกเช่นนั้นเราทำอย่างถูกต้องแน่นอนในบทต่อไปจะมีบอกว่าอย่าอ้างอิงถึงคำพูดของพระเยซูบอกว่าจงให้ยืมโดยไม่คิดหวังจะได้คืนเอ้ยมันก็บ้าสิให้ยืมไม่คิดจะคืน แต่ว่ากฎหมายของพระองค์นั้นถูกต้อง ทุกข้อและเป็นความจริง เสมอ และสำหรับคนเหล่านั้นที่เข้าใจเรื่องนี้เขาจะเลือกได้อย่างถูกต้องเสมอในข้อที่แปดบอกว่า พูดขยายความต่อถึงกฎหมายของพระเจ้าบอกว่าข้อบังคับเหล่านั้นทรงสถาปนาไว้เป็นนิจนิรันดร์อีกทั้งได้ทรงกระทำโดยความซื่อสัตย์และความเที่ยงธรรมข้อบังคับของพระเจ้านั้นพระเจ้าสถาปนาไว้และสิ่งที่กำหนดไว้เนี่ยมันถูกต้องเที่ยงธรรม แล้วก็เป็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าพระเจ้าจึงทรงสั่งให้เราทำอย่างนั้น บางคนไม่เข้าใจคนเขาไปข่มเหงเราและให้เรายกโทษให้เขาใช่ไหม ยกโทษให้มันได้ยังไงมันทำกับฉันขนาดนี้ใช่ไหมไม่เข้าใจอย่างนี้มันไม่ยุติธรรม อย่างนี้มันไม่ยุติธรรมแต่เปล่าเลยกฎเกณฑ์ของพระเจ้าทุกข้อเนี่ยเป็นความสัตย์ซื่อและเป็นความเที่ยงธรรมของพระองค์อยู่ในนั้นแต่เมื่อเราทำเราจะเห็นความซื่อสัตย์ของพระเจ้าความยุติธรรมความถูกต้องของพระเจ้าอยู่ในนั้นซึ่งอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าเมื่อเราทำตามเราจะเห็นเห็นว่าใช่พระเจ้าของเราซื่อสัตย์ในคำสัญญาของพระองค์จริงๆในสดุดีบทที่หนึ่งหนึ่งเก้าข้อที่หนึ่งสองเจ็ดเพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักบัญญัติของพระองค์ ยิ่งกว่าทองคำบริสุทธิ์เดี๋ยวในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเราจะเรียนพระธรรมสดุดีหนึ่งหนึ่งเก้าด้วยกันนะครับบทที่ยาวที่สุดในพระคัมภีร์ใครเรียนสดุดีหนึ่งหนึ่งเก้าแบบตั้งใจจริงๆเนี่ยเรียนจบแล้วเนี่ยจะหลงรักพระคัมภีร์ จะหลงรักพระคัมภีร์โอ้พระคัมภีร์ดังนั้นน่าสนใจมากดังนั้นวันนี้เราออเดอร์ไปก่อนบอกว่าสำหรับคนเหล่านั้นที่รู้จักพระคำของพระเจ้าเขารักพระคำของพระเจ้ารักบัญญัติกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเพราะบัญญัติของพระเจ้านั้นถูกต้องเป็นจริงในทุกๆข้อสดุดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อที่เก้ายังบอกบอกโปรไฟล์ของพระเจ้าตอนท้ายก่อนจะจบบอกว่าพระองค์ทรงส่งการไถ่มายังประชากรของพระองค์พระองค์ทรงบัญชาพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจพระองค์ประทานการไถ่ให้กับประชากรของพระเจ้า เหมือนในอพยพบทที่สิบห้าข้อที่สิบสามบอกว่าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์พระองค์ทรงนำชนชาติของพระองค์ซึ่งทรงไถ่ไว้ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ ให้เขามายัง ที่สถิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ก็คือ โดยความรักของพระเจ้าพระเจ้าไถ่ประชากรของพระองค์ออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์แล้วก็สำหรับพวกเรา ก็คงจะนึกถึงเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดข้อที่แปดในพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่ โดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระองค์ซึ่งประทานแก่เราอย่างเหลือล้น สรรเสริญพระเจ้าเป็นจริงดังโปรไฟล์ที่ผู้เขียนพระธรรมสดุดีบอกไว้จริงๆพระเจ้าของเราส่งการไถ่มายังเราผู้เป็นประชากรของพระองค์ ซึ่งสำหรับเราก็คือโดยทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เราจึงรับการไถ่โดยทางพระโลหิตพระเยซูคริสต์เราเลยรับการยกโทษเป็นพระคุณอันอุดมของพระเจ้า ซึ่งประทานให้กับเราอย่างเหลือล้นทั้งที่เราไม่สมควรจะได้รับเลยสรรเสริญพระเจ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อที่เก้าตอนท้ายบอกว่าพระนามของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์และน่าคร้ามกลัวก็คือพระเจ้าเนี่ยน่าเกรงกลัวและน่ายำเกรงอย่างยิ่งหลังจากอ่านมาเก้าข้อแล้วก็พบว่าโอ้โหพระเจ้าของเรานี่น่าเกรงกลัวจริงๆน่ายำเกรงจริงๆเมื่อดูโปรไฟล์ของพระองค์ครับเป็นเช่นนี้แล้วข้อสุดท้ายในสดุดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อที่สิบความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญาและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจการสรรเสริญพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจก็คือใครก็ตามที่ทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าซึ่งหมายถึงคนเหล่านั้นคือคนที่ยำเกรงพระเจ้าเนี่ยทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเขาจะพบกับปัญญาที่แท้จริงเหมือนในสุภาษิตบทที่เก้าข้อที่สิบบอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญาและการรู้จักองค์บริสุทธิ์เป็นความรอบรู้เมื่อรู้จักโปรไฟล์พระเจ้าทั้งเก้าข้อแล้วเราก็พบว่าพระเจ้าน่าเกรงกลัวจริงๆน่ายำเกรงจริงๆดังนั้นใครก็ตามที่ยำเกรงจะพบปัญญาใครก็ตามที่รู้แบบนี้แล้วไม่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะพบความโง่เขลาในชีวิตเขาจะดำเนินชีวิตอย่างโง่เขลา แต่คนเหล่านั้นที่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะพบกับสิ่งที่ดีเขาจะเป็นเหมือนกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งไปและการงานทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้นในสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สาม ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นเช่นนี้พระองค์ทรงแสนดีขนาดนี้พระองค์แสนประเสริฐขนาดนี้ สิ่งที่เราควรทำก็คือจงดีใจจงยิ้มหน้าบานจงชื่นใจและจงไว้วางใจในพระองค์และจงยำเกรงพระองค์นั่นคือสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด